สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หน่อยได้ไอเดียมา จะมาเปิดความรู้สึกของเขาและความรู้สึกของเรานะคะ โดยที่จะมีไพ่นะคะ Romantic Angel นะคะ เป็นตัวปิดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวทีนี้เราดูความรู้สึกของเราก่อนเลยแล้วกันเนาะหน่อยขอ ห้า ใบนะคะ ความรู้สึกของเราณตอนนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะเป็นการรีเช็คนะคะว่า ความรู้สึกของเราเนี่ยมันตรงกับพลังงานของคนที่เข้ามาฟังหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงก็ฟังต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงก็คิดซะว่าเป็นการฟังนิทานนะคะ ความรักนะคะ ฟังให้ เป็น เป็นเหมือนข้อคิดแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะ มาดู หน่อยขออันนี้เป็น ห้า ใบเป็นความรู้สึกเราก่อนนะ คนโสด คนมี อันนี้น่าจะเหมาะกับคนโสดและคนที่ มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ยอยากฟังด้วยก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะ โอเคมา ความรู้สึกของเราความรู้สึกของเรา Six of Cups คุณไปชอบ โอ้โห <laughs> ความรู้สึกของเรา ความรู้สึกของเรา ยังไง อ่ะ โอเค มัน ห้าใบ อือหือ อือหือ ความรู้สึกของเราตอนนี้ เอ่อ หกถ้วยนะคะ สามถ้วย เราเนี่ยไปแอบชอบ ในกรณีนี้มันเป็นได้ทั้งคนเก่า คนที่เคยรู้จัก หรือคนที่อาจจะเป็นเพื่อนเก่า อ่า คนที่เคยอยู่ใน เคย คนที่เคยรู้จักนะคะ ตอนเด็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าของเราก็เป็นได้ หรือว่าเป็นคนที่คุ้นเคยที่อยู่ในวงสังคมอะนะคะ ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไป อยากเข้าหา อยากเข้าหาเขานะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่มั่นใจว่าเขา มีใครอยู่ในใจหรือเปล่าใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกแบบ เรามีความรู้สึกแบบอยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้ใครสักคน แต่ทีเนี้ยอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักกัน อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักแล้วกลับมาพบกัน อาจจะเป็นแฟนเก่า อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้ หรือคนในวงสังคมนะคะ การงานธุรกิจนะคะ แวดวง อ่า ที่เราอาจจะมี คอนเน็ก กันน่ะนะคะ แล้วทีนี้ในความรู้สึกของคุณณเวลานี้ก็คือ คุณอยากจะลองนะคะ เปิดใจหรือว่าเข้าไปหาเขานะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า ณ ตอนนี้คือเขามีใครในใจหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อาจจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูล เพราะบางคนเนี่ยเราสามารถที่จะไปสืบข้อมูลหรือว่าไปดู อ่า สิ่งแวดล้อมหรือว่าสอบถามคนที่เรารู้จักได้เนาะ ถ้าเป็นคนรู้จักกันก็อาจจะไปสอบถามนะคะ หรือว่า อ่า ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่า คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อย ไม่ค่อยลงข้อมูลให้เราได้สืบ เออ <chuckles> เราก็เลยต้องเข้ามาดูว่าเขาคิดยังไงกับเรา อันนี้มันเป็นความรู้สึกของเรานะคะ ณ จุดจุดนี้คือ กล้าๆกลัวๆอะ ไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกออกไป เพราะว่าถ้าแสดงความรู้สึกออกไปอาจจะทำให้เสียความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะเปื่อน เอ่อ เปลี่ยนจากอะไรนะ Friend Zone นะคะ เป็นแฟนโซน อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าเขามีใครหรือเปล่านะคะ ในเบื้องหลัง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะให้ข้อมูล หรือว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียล หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยนะคะ ความรู้สึกออกมาในระหว่างที่เราอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เรายากที่จะค้นหานะคะ ความรู้สึกหรือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปแล้วเราจะเป็นยังไง ทีนี้เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขากัน มาดูความ อ่า ดู อ่า ถ้าเผื่อใครที่มี อ่า พลังงานตรงกันนะคะ กับสิ่งที่หน่อยพูดมาก็สามารถที่จะดูต่อได้เลยนะคะ แอบรักแอบชอบคนที่ อ่า รู้จักคนที่อยู่ในวงสังคม แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขานะคะ มีพันธะภาระผูกพันอะไรหรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราควรจะไปต่อแสดงความรู้สึกออกไปให้เขาได้รับรู้ หรือเราควรที่จะแอบ แอบรักเธออยู่ในใจ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แค่เธอมีความสุขฉันก็เป็นสุขแล้วอะไรประมาณนี้ <chuckles> เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ ขอห้าใบเหมือนกัน อันนี้มันเป็นการดูโดยรวมอะนะคะ ใช้ในการตัดสินใจในชีวิตจริงไม่ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าก็เอาใช้มาประกอบกันได้เล็กๆน้อยๆ หรือว่าคอยเตือนสติ หรือว่าคอยเป็นเพื่อนคุยนะคะ ให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้มาขอห้าใบ โอ้โห คุณไปชอบคนที่เขารักอิสระใช่ไหม โอ้โห อันดับแรก The Fool มาเลย แล้วก็เป็นคนที่บ้างานใช่ไหมคะ บ้างานไม่พอ ทุกคน โอ้โห ดูเขาสิ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับใครเลยอะ <laughs> คุณไปชอบ เอ ไอ หรือเปล่า <laughs> คุณไปชอบมนุษย์หุ่นยนต์หรือเปล่า เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่นะคะ ชอบ <laughs> ชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบออกทำงานแบบรักอิสระ พวก อ่า งานที่เกี่ยวกับการเดินทางต่างๆก็ได้นะคะ อ่า หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า แล้วก็เด็กถือไม้เท้า ก็คือเขาเป็นคนที่ ทุกคน <laughs> ขอหัวเราะได้ไหมอ่ะ มันไม่ออกความรู้สึกเลยอ่ะ แล้วก็อัศวินถือถ้วย โอเค เดี๋ยว ยัง ยังพอมีหวังอีกใบหนึ่ง <laughs> ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ หน่อยขอดูไพ่ เขาเป็นคนที่ถามว่าเข้าสังคมได้ไหม เข้าสังคมได้ไหม เขาเป็นคนที่เข้าสังคมได้นะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการติดต่อประสานงาน เป็นคนที่ อ่า เก่งในเรื่องของการเข้าสังคมนะคะ คอน คอนแทคกับใครที่เขาไปติดต่อประสานงานน่ะนะคะ ติดต่อสัมพันธ์หรือว่าอาจจะในกลุ่มเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ดูดิ คุณไปชอบ <laughs> คุณไปชอบคนที่แบบว่าแสดงออกถึง ถึงความรู้สึกหรือว่าแสดงออกชัดเจนว่าตอนนี้ฉันยังรักอิสระ ฉันยังไม่พร้อมที่จะโฟกัสในเรื่องของความรัก ฉันยังมีความรู้สึกว่าฉันอยากที่จะ เห็นไหมคะ มุ่งมั่นนะคะ สร้างอนาคต King of อันนี้ราชาถือ ราชาถือดาบ แต่ว่าเป็นคนที่มี มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ใน ใน ในบางมุมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความขี้เล่น มีความรักอิสระนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ย เขากับเหมือนกับเป็นคนสองบุคลิกอะ ตอนทำงานก็คือจริงจัง แต่พอตอนออกเที่ยวหรือว่าออกสังสรรค์ แฮงเอาต์ เนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่เฮฮาปาติงโกะมาก คุณชอบคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ อันนี้โอเค ยังคงมีความรู้สึกอยู่ อาจจะในส่วนลึก เขาอาจจะมีความรู้สึก อันนี้เราถามว่า อันนี้เราถามว่าเรารู้สึกยังไง อันนี้เราถามว่าเขารู้สึกยังไง หน่อยจะตีให้อย่างนี้ ณ ตอนนี้ในความ ในความรู้สึกของเขาเนี่ย ระหว่างเขารู้สึกยังไงกับเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบ หน่อยให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <chuckles> ทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งน้อยใจนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจออกนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขายังโฟกัสกับความรักอิสระ เขายังมีความสุขกับความรักอิสระ เขายังไม่พร้อมที่จะมีภาระผูกพันทางใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีความรู้สึกดีๆให้เรา ประทับใจในเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รักอิสระ แล้วก็อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาโฟกัสในเรื่องของการงาน จริงๆแล้วเนี่ย หน่อยก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆในส่วนหนึ่งในความรู้สึกของเขา เห็นไหมคะ เรายังมีความหวังอยู่นะทุกคน รูปหัวใจถ้วย จริงๆแล้วเขาก็ยังอยาก เอ่อ จริงๆแล้วเขาก็นะคะ มีความรู้สึกดีๆให้เรา แต่ณเวลาเนี้ยสิ่งที่เขาโฟกัสก็คือในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เรื่องของอนาคตนะคะ แล้วก็ความรักอิสระ ความชอบในการออกเดินทางท่องเที่ยว ชอบในการศึกษาหาความรู้ ชอบ เขาอาจจะกำลังอยู่ในวัยที่กำลังมีความสุขกับผลการทำงาน หรือว่าผลความสำเร็จของสิ่งที่เขาทำอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ณเวลาเนี้ยถามว่าให้มีความรักเลยไหม เลยได้ไหม เขาน่าจะยังไม่ให้ ยังไม่ ยังไม่พร้อมที่จะให้ใคร เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเขาได้รักใคร เขาจะเป็นคนที่รักแล้วก็ทุ่มเทให้กับคนคนนั้นมาก เพราะฉะนั้นเขาจึง อ่า อาจจะมองดูแล้วความเป็นไปได้เนี่ย เขาจึงรู้สึกว่าถ้าตอนนี้เขามีใครสักคนเข้ามาในใจ มันจะทำให้เขาเนี่ยโฟกัสของเขาอาจจะเพี้ยนหรืออาจจะเป๋ไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้นะตอนนี้คือมีความรู้สึกดีๆให้ แต่ว่ายังต้องเก็บไว้ในใจ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาอาจจะต้องการความมั่นคงในชีวิต เขาอาจจะอยากค้นคว้าหาประสบการณ์ หาสิ่งที่เขารักให้ได้มากกว่านี้ เมื่อสักวันหนึ่งวันที่เขานะคะ คงที่แล้วในทุกๆอย่าง เขามั่นใจว่าเขาสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษา เป็นที่พึ่ง เป็นเซฟโซนให้กับคนที่เขารักได้ เพราะฉะนั้นฟังอย่างนี้บางทีหน่อยก็รู้สึกว่า เขาถือว่าเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยอะนะคะ คือเป็นคนที่น่ายกย่องอะ เพราะว่าถ้าโฟกัสเรื่องงานก็คือเรื่องงานนะคะ แต่ของเราเนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้คืออยากจะมีใครสักคนเข้ามาเติมเต็มนะคะ ในเวลาที่รู้สึกต้องการ หรือว่าอยากที่จะมี safe zone อยากที่จะมาเปิดเผยความรู้สึกแล้วนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ มนุษย์หินคนนั้นนะคะ ยังโฟกัสในเรื่องของอนาคตและก็ความมั่นคงในชีวิตอยู่ แล้วทีนี้เดี๋ยวหน่อยจะขอคำแนะนำจากนี่นะคะ อ่า Romantic Angel นะคะ ดูว่าหน่อยขอ สามใบแล้วกันเนาะ ให้กับเพื่อนๆที่มาฟังนะคะ คลิปนี้นะคะ ความรู้สึกของเราเนี่ยหน่อยให้ไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ความรู้สึกของเขาเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของโฟกัสในเรื่องของความรักตอนนี้ให้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เขาไม่ได้ให้ใครนะ แต่ว่าเขาไปโฟกัสในเรื่องของการงาน <laughs> แล้วก็อนาคต เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดู สามใบ Express your love go เอ่อ go ahead and make the romantic โอเค Passion เห็นไหมทุกคน Unquiet Love โอเค มาดูกัน จริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะนะคะ มี passion กับเรา เราต่างคนต่างมี passion อ่า มี passion มีแรงดึงดูดกันนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาทำก็คืออย่างที่หน่อยบอก ยังต้องโฟกัสในสิ่งที่ อ่า คนคนหนึ่งมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกคนหนึ่งมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหัวของเขามุ่งมั่นไปในการที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น หน่อยคิดว่านะคะ อ่า Angel มาบอกว่าเรานะคะ จงให้เขาเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำให้เรารู้สึกอยากที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราก็มองดูเขาอยู่ห่างๆ และเมื่อถึงจังหวะเวลาหนึ่งนะคะ ถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม เขารู้สึกว่าพร้อมที่จะมีใครสักคน และเราได้พัฒนานะคะ ศักยภาพแล้วก็ อ่า พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เมื่อถึงจังหวะเวลาที่คนสองคนนะคะ สามารถจูนกันติดในเรื่องของความรู้สึกอยากที่จะมีใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วเนี่ย ณ เวลานั้นนะคะ มันจะเป็นเวลาที่พร้อมที่สุดที่คุณสองคนนะคะ จะเดินเคียงคู่กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ หน่อยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ การที่เราไปแอบชอบ หรือว่าแอบรักใครบางคนเนี่ยนะคะ บางทีมันก็เป็นความเสี่ยงเนาะ ห้าสิบห้าสิบ เราไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไงนะคะ แล้วยิ่งไปเจอคนที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็ passion ของเขาอยู่ในเรื่องของการงานอนาคตรักอิสระแล้วเนี่ย เราก็ต้องมา โฟกัสนะคะ หันกลับมาโฟกัสนะคะ แล้วก็รักตัวเองมากยิ่งขึ้น พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น เพื่อที่สักวันหนึ่งเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยนะคะ เราสองคนก็จะนะคะ ได้หันหน้ามาจูนกันนะคะ จูนกันติด ทีนี้เดี๋ยวเพื่อความ อ่า เพื่อความชัดเจนเนาะ เดี๋ยวหน่อยจะขอดูไพ่ใบนี้ว่าสิ่งที่หน่อยพูดมาเนี่ยนะคะ มันถูกต้องแล้วไหม หน่อยขอ อ่า สามใบ อันนี้มันออกมาเยอะไป หน่อยไม่เอานะคะ ปกติถ้าหล่นมาใบเดียวหน่อยจะเอา แต่ว่าอันนี้มันออกมาเยอะเกินไป เยอะเกินสามใบ <chuckles> โอเค อ่ะ เห็นไหม เยอะมาก <sighs> หน่อยขอสามใบ The Hierophant ราชาดาบ ราชา โอเค อันนี้ไม่เอาดีกว่า เห็นไหมคะ ถูกต้องที่สุดเลย คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ และเขาก็โฟกัสในเรื่องของอนาคตอย่างที่หน่อยว่าจริงๆ และทีนี้เขาบอกว่าเมื่อถึงจังหวะเวลาหนึ่ง อันนี้คือราชาดาบแล้วก็ราชาถือไม้เท้านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อถึงจุดที่เขานะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง หรือว่าถึงจุดที่เขานิ่งแล้วเนี่ยนะคะ สามใบนี้ใบที่ใหญ่ที่สุดคืออันนี้ The Hierophant นะคะ เขานะคะสามารถที่จะนะคะทำตามความฝันของเขาได้เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ กับดักแห่งความฝันนะคะ กับดักแห่งความฝันนะคะ เขาถึงจะพร้อมนะคะที่จะมีความสัมพันธ์ มีความรักนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคนที่จะอยู่นะคะ เคียงคู่กันไปนะคะ แต่คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากเลยเนาะ โฟกัสกับงาน แล้วก็ เอ่อ โฟกัสในเรื่องของอนาคตอย่างมากเลยอะ ไม่ว่าจะใช้ไพ่สำรับไหนก็แล้วแต่เปิดออกมาก็คืออยู่ตัวคนเดียวนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่จะว่าดีก็ดีเนาะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราได้ตกลงปลงใจกับใครคนเนี้ย มันก็ทำให้เรามั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าเขาจะไม่วอกแวกหรือว่าไม่ที่จะโอนเอียงไปกับสิ่งล่อนะคะ มากมายนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับคนที่ เห็นไหมคะ อยากที่จะเข้าไปจู่โจมไปหาเขานะคะ เราควรที่จะนิ่งไว้ก่อนเถอะนะคะ เพราะว่า <chuckles> ณ ตอนนี้คือถ้าเผื่อเข้าไปมันก็จะทำให้เขารู้สึก เห็นไหมคะ รู้ รู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะคะที่จะมีใครเข้ามา เพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกมีความไม่มั่นคงนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกที่จะมีให้ใครคนใหม่ หรือว่าให้ใครที่เข้ามา เพราะฉะนั้นก็คือปล่อยให้นะคะ เวลาได้ทำงานไป เมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ยนะคะ ถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม เขาก็จะนำทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จของเขาทุกอย่างมามอบให้กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคุณรอได้เลยนะคะ คุณรอได้เลยนะคะ รอเป็นราชินีถือไม้เท้านะคะ เป็นคนที่เขาจะมามอบนะคะ ทุกอย่างให้ความปลอดภัยนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้กับเรา เพราะฉะนั้นให้เวลาเขานิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า การดูดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครหน่อยก็ อ่า ทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นพลังบวกให้กับทุกๆคนน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใครที่ชอบนะคะ เรื่องราวตรงนี้ก็ อ่า กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์ให้หน่อยได้รับรู้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ เพราะว่าหน่อยก็พยายามที่จะทำออกมาให้ได้ในทุกๆวันน่ะนะคะ เพื่อที่จะเป็น อาจจะเป็น topic ใหม่ๆ หรือว่าเป็นสิ่งที่บางคนก็อยากจะรู้ หรือว่าอนาคตข้างหน้ามีใครอยากรู้เรื่องอะไรก็เข้ามาดูได้นะคะ มีเป็นการย้อนดูในภายหลัง เพราะฉะนั้นก็คือหน่อยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบายไปแล้ว